ครับผมสวัสดีครับเฮาอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนท์มหาราชครับเมื่อนี้เฮาอยู่ ในอสังหาริมทรัพย์ที่ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ในเนื้อที่2งาน32ตารางวาครับผมโอ้ยครับพี่แปลงนี้ใหญ่โตมโหฬารอยู่กลางบ้านอยู่กลางชุมชน ราคาจับต้องได้ครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้เลือกเจ้าของครับผู้ใดมีโอกาสครับผมถามที่ข้างเคียงแล้วล่ะว่าสิมาเบิงเจ้าของเดิมเพิ่นครับเพิ่นสิมาชี้นะครับแนวเขตว่าที่ใหญ่โตมโหฬารปานใดครับไปมาครับผมมาเบิงที่แปลงนี้อยู่กับคุณพ่อกรองศรีนี่เจ้าของที่โดยตรงครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม ที่แปลงนี้มันหอดใส่ครับพ่อ
นี่ละห้อนี้ครับ
เริ่มจากนี้บ่
แมน
อ๋อเริ่มจากมุมนี้ ไปใส่ครับพ่อน้ำแน่น้ำแน่น้ำทางแน่ ประมาณ15-16 เมตรนั่นบ่
แมน
หนากว้างประมาณ15-16 เมตรนะครับเสาไฟนี่บ่ได้มาอยู่กลางที่
บ่
พี่ที่อยู่พี่อันนี้เสาไฟอยู่ข้างมุมเนาะ อ๋อ
ไฟสามมุม
ประมาณ โอ้ยสุดไส้ค่าเพิ่นเลย15-16 เมตรครับพี่น้องป้องไปหนากว้างมันบ่ครับ
แมน
เง่าเลยบ้านนี้ไปไสน้ำแน่
ยาว
น้ำมาไปเบิ่งครับ เบิ่งเจ้าของที่เพิ่นชี้แล้ว ที่แปลงนี้ถมแล้วบ่
ผมเลยครับผม
ถมใหญ่โตเนาะโอ้ยพี่นะครับพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งครับเบิ่งด้านพี่ใหญ่โตครับ มโหฬารเลยครับผมสองงานอยู่กลางหมู่บ้านกลางชุมชนบ่นี่ บ้านนี้นาอยู่บ่ครับ
นาอยู่นาอยู่
นาอยู่ไปเง่าไป เจ้าของทีเพิ่นพามาฉี่เลยครับผม โอ้ย ปูมันเง่าปานนี้บ่พ่อ ไปครับไปเลยครับเบิ่งอีพอเฮาพี่พาฉี่ บุ้ยพ่ออีแม่ข่อยครับ ที่แปลงนี่ครับ จดต้นยูคานี่ เออหอนึงไปไสบ้านนี่พ่อ มาเบิ่ง โอ้ มาใส่อีก
นี่ละนี่ ประมาณต้นไม้ละสุดนี่นี่ละ
เน้นว่าเสานี่มันบ่ประมาณ เสานี่ครับ
แมน
พูนบ้านนี่
ยาวฮอดพุ่นแล้วฮอด
บ่แม่น80 เมตรบ่นี่
แมนแมนแมน
ห่วยครับผมป๊าดโถครับ นับหน้ากว้าง15ยาวประมาณ80 เมตร80 เมตร90 เมตรได้ โอ้ย
มันสองงาน
2งาน32ตารางวา
สองงานครับ2ตารางวา
โอ้ มานี่เลยบ่ครับพ่อ สุดหน้าทางบ้านนี่
สุดหน้าทาง
โอ้ อ้าวสวยบ่ที่แปลงนี่ในมุม เห็นว่าพอเนาะ ประมาณนี้เนาะ นั่นภาพนี้นิด
นี่ละประมาณเนี้ย
เบิ่งครับพี่น้อง
นี่ละนี่
รักนี้เลยแล้วว่า
นี่เลย
พูดสุดพุ่น
ไปนี่สุดพุ่น
ที่พ่อสิตัดหญ้าให้เนาะมื้อแลงเนาะ
แมน
โอ้เดี๋ยวครับผู้ใดสนใจนะครับผมนะเอาเบิ่งอสังหาริมทรัพย์ที่ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ในเนื้อที่2งาน32ตารางวาเจ้าของเดิมเพิ่นมาชี้มาบอกแนวบอกเขต นะครับชัดเจนนะครับผม เหมือนแรงการสิทำการตัดหญ้าออกให้ อันนี้นะครับถมไว้เบิดแล้วเนาะนี่เนาะ อ๋อ
บุกได้นะบ่ได้มาถมนี่ดอก
บ่ได้ปลูกมาปลูกบ้านเฮียนเลย โอ้ยครับผม ครับที่สวยงามครับ ข้างบ้านก็สิซื้อไว้ครับผม <laughs> โอเคครับผมพี่น้องป้องปายครับมีโอกาสมาเบิงอสังหาริมทรัพย์ที่ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ในเนื้อที่2งาน32ตารางวา ยาวครับผมกว้างนากว้าง16เมตรครับผมยาวประมาณ90เมตรนะครับผมเจ้าของเดิมนะครับผม confirm แล้วว่ามีอาณาเขตล้อมรั้วขอบชิดชัดเจน นะครับผมบ่ได้ล้ำที่ผู้ใดนะครับมีโอกาสมาเบิงอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ขอบคุณครับ ครับผมเราอยู่กับ รายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์มหาราชครับเมื่อนี้เฮาอยู่ที่บ้านดงกระสู้ครับตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลราชธานีเราจะเห็นพื้นที่ครับผมตอนนี้เฮาอยู่ที่ทางลาดยางครับก็เห็นอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์ครับเลี้ยวซ้ายครับผม เข้าไปข้างในครับผม เลี้ยวซ้ายนะครับนี่คืออสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ครับในเนื้อที่2งาน32ตารางวาครับเป็นที่ที่เหมาะสมถึงตรงนี้เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเห็นที่อสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ครับผมในเนื้อที่2งาน32ตารางวาแปลงนี้ครับผมสวยงามโดยประการทั้งปวงครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับ